เอาเลยครับทุกคนก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มากับอีกหนึ่ง mod ที่ทุกคนรอคอยนะครับมันเป็น mod เล็กๆแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมทุกคนให้ความสนใจกันมากขนาดนี้นะครับผมตอนที่ลง mod ภูเขาวากินะไปเนี่ยผมใช้เข็มไมล์ของเจ้าตัว Initial D Arcade Stage นะที่มันจะเป็นเข็มไมล์จากเกม Initial D จากตู้ Arcade นะครับ พอเอามาใช้แล้วคนเขาสนใจกันเยอะเลยนะครับไม่คิดว่าคนเขาจะสนใจขนาดนี้นะครับทุกคนก็วันนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสอนลงเจ้า mod ตัวนี้กันนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปดูเจ้าเข็มไมล์ตัวนี้เนี่ยเข็มไมล์ตัวนี้เนี่ยมันจะมีลูกเล่นด้วยนะครับผมคือเข็มไมล์แต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีลูกเล่นไม่เหมือนกันนะครับผมแบบที่ผมใช้ปกติเนี่ยก็จะเป็นของ Need for Speed Underground นะครับมันก็จะมีลูกเล่นที่แตกต่างกันออกไปก่อนที่เราจะไปดูเข็มไมล์ของ Initial D เนี่ยผมขอ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูเข็มไมล์กันเลยดีกว่านะครับวิธีการเปิดเข็มไมล์นะครับก็ไม่ยุ่งยากนะครับทุกคนก็แค่เราเนี่ยเสกรถที่เราอยากจะขับมานะครับผมจะเสกเป็น AE86 เลยแล้วกันนะครับเพื่อที่จะให้มันเข้ากับตัวเข็มไมล์นี้ด้วยนะครับทุกคนก็เสกมาเลยครับนี่นะครับผมเจ้าตัวเข็มไมล์เนี่ยก็จะขึ้นทางขวาล่างแล้วนะครับเป็นเข็มไมล์ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับดูง่ายมากเข็มไมล์เนี่ยก็จะเหมือนกับเกม Initial D แบบตู้ Arcade เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพ insert ไปให้นะครับทุกคนนี่ประมาณนี้เลยนะครับคือมันบอกหน่วยความเร็วเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วมันก็จะบอกเกียร์ด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราใช้เป็นเกียร์อะไรอยู่นะครับแล้วที่สำคัญนะครับผมคือเจ้าเข็มไมล์ตัวนี้เนี่ยมีฟังก์ชันในการบอกด้วยนะครับว่าเรากำลัง drift อยู่หรือเปล่า นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลอง drift ให้ดูนะถ้ามัน drift เนี่ย เข็มไมล์มันจะขึ้นสีฟ้าตรงคำว่า drift นะครับทุกคนนี่นะครับลองดูดีๆนะ นี่เป็นไงเอ้ยคือมันเจ๋งมากเลยนะครับทุกคนก็คือมันตามฉบับ Initial D เลยนะครับทุกคนเจ้าเข็มไมล์ตัวนี้แต่ก็แล้วแต่ความชอบของคนนะครับส่วนตัวผมเนี่ยชอบเข็มไมล์ของ Need for Speed Underground มากกว่าเพราะว่ามันจะบอกจำนวนของไนตรัสที่เรามีอยู่ด้วยนะครับทุกคนไนตรัสคือเข็มสีน้ำเงินทางด้านล่างสุดนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ไนตรัสให้ดูนะแล้วก็เข็มสีน้ำเงินเนี่ยมันจะค่อยๆลดนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับก็คือเจ้าเข็มสีน้ำเงินเนี่ยมันรบกวนตามากนะครับทุกคนแต่ถ้าใครมีเข็มไมล์ของ Need for Speed เนี่ยเจ้าตัวไนตรัสเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปบอกสถานะตรงที่เข็มไมล์แทนนะครับมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับแต่ละเข็มไมล์เนี่ยคือมันจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับแต่ก็แล้วแต่ความชอบของคนนะครับเจ้าตัว Initial D เนี่ยมันก็จะดูง่ายนะครับส่วน Need for Speed Underground เนี่ยสำหรับใครที่เล่นไนตรัสเนี่ยผมก็แนะนำให้ใช้ตัวนั้นนะครับส่วน mod ไนตรัสเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนลงพรุ่งนี้นะครับทุกคนโอเคก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของเข็มไมล์ Initial D คือคลิปนี้เป็นคลิปที่สั้นมากๆนะครับทุกคนเพราะว่า mod เนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะมันเป็นแค่เข็มไมล์เท่านี้นะครับโอเคก่อนที่เราจะไปเริ่มลง mod ตัวนี้กันเนี่ยผมรบกวนทุกคนเนี่ยดูวิธีการลง mod พื้นฐานมาก่อนนะครับผมเจ้า mod เข็มไมล์ตัวนี้เนี่ยต้องการ mod พื้นฐานที่เป็นพวก SCRIPT นะครับผมแล้วก็ mod พื้นฐานที่เป็น mod folder และ script folder นะครับทุกคน2ตัวนี้ก็ไปลงมาให้เรียบร้อยนะครับผมส่วนใครที่ไม่รู้วิธีการลงเนี่ยช่องผมเคยสอนลงไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ตรงด้านล่าง description นะครับทุกคน โอเคครับผมและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลง mod เข็มไมล์ตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับไปกันเลยครับ ส่วนขั้นตอนการลง mod เนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะครับทุกคน ลิงก์ของ mod เนี่ยผมจะทิ้งไว้ให้ตรงด้านล่าง description นะครับก็กดเข้าไปมันจะพาเพื่อนมาหน้านี้นะครับให้เราทำการกดดาวน์โหลดสีเขียวตรงนี้นะครับแล้วก็กดปุ่มดาวน์โหลดสีเขียวตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วมันจะเริ่มดาวน์โหลดตัวไฟล์ให้เราทางซ้ายล่างนะครับทุกคนทีนี้เปิดไฟล์ mod ที่เราโหลดมานะครับทำการแตกไฟล์เลยฮะ เข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์มานะครับ แล้วก็มันจะมีอีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า to your script folder นะครับเข้าไปฮะ แล้วก็ก๊อปไฟล์ทั้งหมดนี้นะครับ2ไฟล์กดคลิกขวาแล้วก็ copy นะครับทุกคน จากนั้นทำการเปิดไฟล์เกม GTA 5 ของเพื่อนๆนะครับ หลังจากเปิดไฟล์เกม GTA 5 มานะครับผมเข้าไปใน SCRIPT folder นะครับพอเข้ามาใน SCRIPT folder ให้เราทำการวางไฟล์ที่เราก๊อปมานะครับผมทำการคลิกขวานะครับเลือก paste ไปนะครับ นี่นะครับเท่านี้มันก็จะเข้าไปอยู่ใน script folder แล้วนะครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการลง mod เจ้าตัวเข็มไมล์ Initial D นะครับผมเท่านี้ก็ลองเข้าไปดูในเกมได้เลยนะครับว่ามันติดหรือเปล่า
5 minutes later.
โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราเข้าเกมมาแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการลองเสกรถที่เราอยากจะขับมานะครับผมส่วนตัวผมเนี่ยจะขับเป็น AE 86 คันเดิมนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะครับว่าเข็มไมล์เนี่ยติดหรือเปล่า โอเคนะครับผม นี่นะครับเข็มไมล์ก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะครับไม่มีการ fade อะไรทั้งนั้นนะครับก็แสดงว่า mod ที่เราลงมาเนี่ยก็สามารถใช้ได้ปกติแล้วนะครับทุกคน สักนัดนี่เฮีย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราลองไป drift กันดูดีกว่านะครับว่าเข็มไมล์เนี่ยมัน drift ติดหรือเปล่า โอเคนะครับตอนนี้ไอคอน drift เนี่ยก็ขึ้นสีฟ้าแล้วนะครับแสดงว่าเข็มไมล์ที่เราลงมาเนี่ยสามารถใช้ได้ทุกอย่างนะครับอ่ะก่อนที่เราจะจากกันไปเนี่ยเดี๋ยวขอ drift เล่นสักแป๊บนึงก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้และชื่นชอบการ mod เกม GTA 5 เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้และกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับทุกคนและเอาไว้เรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม